การแก้กรรมใช่ไหม โอเค การแก้กรรมมีอยู่จริงไหมนะครับคำตอบก็คือไม่มีอยู่จริงถ้าในทางคัมภีร์พุทธเรานะคัมภีร์พุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องการแก้กรรมไอ้พวกหมอดูฮวงจุ้ยทั้งหลายแหล่หรือว่าการต่อดวงชะตาทั้งหลายแหล่เนี่ยคือเป็นพิธีกรรมที่เป็นแค่ความเชื่อแต่ว่าถ้าหลักตามสัจจะความจริงตามสัจจะอริยสัจแล้วเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกนะฮะคือกรรมที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนมันได้แต่เราสามารถแก้กรรมในปัจจุบันได้โอเคปะพฤติกรรมในปัจจุบันของเราเนี่ยสามารถแก้ได้จริงๆมันคือการแก้กรรมปัจจุบันสมมติ เรา ไปด่าคนไว้สมมตินะเราไปด่าคนไว้เมื่อประมาณสักปีที่แล้วไปคอมเมนต์ใน Facebook ไปด่าเขาไว้ คำถามนะ เราสามารถแก้กรรมในอดีตได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมเราไปด่าเขาไว้แล้วถ้าเขาจะฟ้อง มันคือกรรมที่สร้างขึ้นมาแล้วไง ถูกปะมันคือเกิดการไอ้นี่ขึ้นมาแล้วทีนี้กรรมปัจจุบันเนี่ยแก้ได้ไหมคำตอบก็คือแก้ได้นะ เราก็ไปขอโทษเขาไง ถูกปะไม่ใช่ว่าไปแก้ว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้วแต่เราไปขอโทษขออภัยได้แต่กรรมนั้นเกิดขึ้นไหมเกิดและต้องรับผลของกรรมด้วยทีเนี้ยกรรมเนี่ยมันไม่ได้ เล่นงานในแง่ของความเป็นอกุศลอย่างเดียวแต่กรรมดีที่คุณสร้างเนี่ยคุณก็ต้องรับผลด้วยสมมติว่าคุณเป็นคนขยันให้ทานพระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุของความร่ำรวยเนี่ยคือหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการให้ทานสมมติคุณเป็นคนที่แบบเป็นคน จิตใจดี เป็นคนมีความเมตตาชอบให้อาหารหมาแมวชอบให้อาหารสัตว์ ชอบให้ ช่วยเหลือโรงพยาบาลชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เราเป็นคนชอบช่วยเหลือคน เราก็ต้องรับวิบากกรรมด้วยนะ วิบากกรรมของความร่ำรวยเกิดมายังไงก็ต้องรวย ยังไงก็ต้องมีทรัพย์ นึกออกไหม สมมติเป็นคนที่ไม่ชอบกินเหล้า เป็นคนที่แบบไม่ชอบกินเหล้าไม่ชอบสังสรรค์ไม่ชอบปาร์ตี้เลยอ่ะ ก็เป็นคนรักษาศีลไง เห็นสัตว์แล้วแบบมีความเมตตาสัตว์เห็นของคนอื่นแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะขโมยของคนอื่นเพราะกูก็มีของกูอยู่แล้ว ถูกไหมมีเมียอยู่แล้วก็ไม่อยากจะเจ้าชู้มีผัวอยู่แล้วก็รักเดียวใจเดียวโกหกก็ไม่ได้อยากจะโกหกใครกูก็อยู่ของกูได้ ศีลห้าบริบูรณ์น่ะยังไงก็ต้องรับวิบากกรรมนะวิบากกรรมนั้นก็คืออะไรฮะต้องกลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์นะ หรือถ้าไปมีโอกาสอานิสงส์นั้นมากพอไปเกิดเป็นเทวดาก็ต้องรับวิบากในการเกิดเป็นเทวดานะ มันเป็นวิบากกรรมเหมือนกันต่อให้คุณทำดีอ่ะคุณก็ต้องรับวิบากกรรมความรวยเหมือนกัน คุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีทำทานด้วยความเมตตาทำความด้วยความเคารพคุณก็ต้องรับวิบากกรรมนะ วิบากกรรมในการรวยอ่ะ เกิดมาหน้าตาดีอ่ะก็ต้องรับวิบากกรรมเหมือนกัน โอเคป่ะมันให้ผล กรรมใดในโลกเนี่ยเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี แปลว่าอะไรครับแปลว่าต่อให้คุณทำชั่วหรือคุณทำดีคุณก็ต้องรับวิบากโอเคป่ะ กรรมไม่สามารถที่จะทำแล้วกลับไปย้อนแก้ได้แก้กรรมในอดีตไม่ได้เพราะด่าแล้วก็คือสร้างแล้ว แก้ไม่ได้ กินเหล้าแล้วกลับไปแก้ไขสุขภาพในอดีตไม่ได้แล้วเพราะป่วยแล้วตอนนี้ต้องรับวิบากแล้ว ชอบดูดบุหรี่ กรรมมันเกิดแล้ว มันแก้ไม่ได้วิธีเดียวคือคุณต้องเลิก เลิกแล้วพอด้วยระยะเวลามันมากพอเนี่ยเอฟเฟกต์กรรมมันก็จะทำงานสุขภาพคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่วิบากกรรมที่คุณเคยดูดบุหรี่มาก่อนน่ะมันก็แก้ไม่ได้แล้วนะ นึกออกไหมเป็นคนที่ ชอบขยันอ่านหนังสือมากๆเลยกรรมก็คือสร้างละทำให้ตัวเองสติปัญญาดีใช่ไหม ขยันและสติปัญญาดีเจริญภาวนาเป็นประจำกรรมสร้างแล้วนะ ยังไงแล้วเนี่ย3 ปี 5 ปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยสติปัญญาดีแน่นอนสมองดีแน่นอน ถูกป่ะเป็นคนที่ ขยันออกกำลังกายในปัจจุบัน ถูกไหม ทำไปเรื่อยๆสักปีนึงอ่ะสุขภาพดีแน่นอน กินแต่ของที่ดีสุขภาพดีแน่นอนในระยะยาว ถูกปะมันคือกรรมที่คุณทำในปัจจุบันเล็กๆน้อยๆนี่แหละคุณอย่าคิดว่าแม้แต่เพียงมโนกรรม ที่แค่คิดว่า ผัวคนนี้หน้าตาดีจังเลย เฮ้ยมีแฟนอีกสักคนหนึ่งดีไหมแค่ความคิดที่เป็นมโนกรรมนะ ผมจะบอกให้มีผลนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามโนกรรมที่แม้เพียงแค่คิดว่าอยากจะทำบุญ บุญนั้นก็เกิดแล้ว ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า มันมีคนหนึ่งที่แบบศรัทธาพระพุทธเจ้ามากได้ยินในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันมีคนที่แบบ แค่ได้ยินคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเขาขนลุกขนพองนะ เขาอยากจะเจอพุทธะมาก ยุคนี้นี่แม่งแบบว่าเห็นพระพุทธเจ้านี่คือเหมือนกับ เฉยๆ เห็นพญานาคนี่กูวิ่งหา <laughs> เห็นเทพคนนั้นวิเศษนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแม่งกูวิ่งหา แต่ยุคนั้นนี่เขาเป็นคนที่แบบพอได้ยินคำว่าแค่พุทธะนะเขามีจิตใจเลื่อมใสมากๆว่าอยากจะไปกราบพระพุทธเจ้าสักครั้งอยากไปได้ยินได้ฟังได้เห็นพระพุทธเจ้าแค่ได้ยินธรรมสักประโยคนึงเนี่ย เขาจะแบบดีใจมากๆเลย เขาก็ ด้วยความศรัทธาพระพุทธเจ้าท่านเขาก็ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรนะเขาว่าไปเอาดอกไม้ วิ่งไปถวายพระพุทธเจ้า แต่ในขณะที่วิ่งไปแม่งสะดุดล้มหิน ตาย แม่งตายก่อน ด้วยอานิสงส์แค่คิดว่าอยากจะไปถวายแม่งยังไม่ถวายเลยนะคุณนึกภาพนะยังไม่ถวายเลยดอกไม้นี้ยังไม่ถึงหน้าพระพักตร์ท่านเลยตายก่อนพระพุทธเจ้าไม่รู้ด้วย ท่านไม่รู้ด้วย แต่ด้วยอานิสงส์นั้นน่ะไปเกิดเป็นเทวดา รูปงามเลย บนสวรรค์ มีทิพย์วิมานสมบัติมหาศาลเลย นี่แค่คิดนะยังไม่ถวายนะ อยากจะไปแต่ยังแปลว่าบุญยังไม่สำเร็จเลยนะแค่คิด ศรัทธาพระพุทธเจ้าเนื้อนาบุญคือพระพุทธเจ้า เขาก็เหมือนกับ ระลึกได้มีสติระลึกได้ว่า เราจะไปหาพระพุทธเจ้าแต่ว่าตอนนี้พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ เป็นเทวดาก็มาหา แสงสว่างนี่สว่างไสว ไปทั่วเลยมาตอนกลางคืน ก็ พระโมคคัลลาก็มองเห็นเอ้ยเทวดาอะไรเนี่ยทำไมมันศักดาเยอะจังเลยทำไมดูสว่างไสวจังเลยมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ถามว่า เธอมาจากไหน ทำไมเธอถึงมาเวลานี้อะไรเงี้ยข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ศรัทธาพระองค์มากตอนสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยเพิ่งตายเมื่อวานนี้เลยนะเพิ่งตายมาเลยสดๆร้อนๆแล้วก็กำลังจะมาถวายท่านเนี่ยกำลังจะมาได้ยินได้ฟังธรรมจากท่าน แต่ก็ตายซะก่อนบุญน้อยเหลือเกินพระพุทธเจ้าท่านก็เมตตาเนาะท่านก็แบบเทศธรรมะให้ฟัง ด้วยอานิสงส์จากการแค่คิดอยากจะทำบุญนั้นนะทำให้เขาเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันครับ แค่ฟังธรรมอะ สามารถบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ เห็นไหม คุณอย่าคิดว่าแค่กรรมเล็กๆน้อยๆอ่ะแค่ความคิดมโนเล็กๆน้อยๆมันสามารถสร้างกรรมได้เลยคุณลองแบบศรัทธาพ่อแม่ดูสิหรือว่า เชื่อฟังพ่อแม่แค่ความคิดอ่ะจิตใจมันผ่องใส มากๆเลยนะหรือถ้าคิดไม่ดีอ่ะจิตใจเราก็ขุ่นมัวทันทีเลยนะ สวรรค์ในอกอ่ะนรกในใจเหมือนกันนะ มันสามารถปรับภพภูมิได้มนุษย์เนี่ยต่อให้เราเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มีทั้งมนุษย์เทโวเทวดาเทโวใช่ไหมมนุษย์เปรตอ่ะก็มีนึกออกไหมจิตใจเป็นเปรตอ่ะมีความโลภเกิดก็เป็นเปรตแล้วนะ มีความอิจฉาริษยากลายเป็นสัตว์นรกแล้วนะ ถูกไหมเราคิดดีทำดีเรากลายเป็นมนุษย์แล้วนะ การที่เราจะเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามโซเชียลมีเดียตามที่เขาใช้ชีวิตแล้วเราบอกว่าเราเป็นมนุษย์ที่ดี คิดว่าสมมติว่าเราเลี้ยงลูกที่ดีเราเป็นมนุษย์ที่ดีไหม คิดว่าเป็นมนุษย์ที่ดีไหม เราทำมาหากินสุจริตคิดว่าเป็นมนุษย์ที่ดีไหม ก็ดูดีใช่ไหมอาจจะแค่ดูดีในทางโลกแต่คำว่าเป็นคนดีในยุคเนี้ย มันมาตรฐานไหนอะ คนดียุคนี้กินเหล้าเยอะแยะนะ มาตรฐานพระพุทธเจ้าหรือว่ามาตรฐานปุถุชนครับ ต้องคิดนะ การเป็นคนดีมันเป็นแค่คนดีในจริยธรรมในยุค ในความเข้าใจของเรา แต่มันมีมาตรฐานของมันอยู่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอ่ะ มันมีมาตรฐานของมันอยู่ ว่าความดีนั้นอ่ะมันมีเกณฑ์วัดอยู่ครับ สมมติเราบอกว่าเราก็เป็นคนดีนะก็ทำมาหากินทุกวัน ก็กินเหล้าทุกวัน ดูดบุหรี่ทุกวัน <coughs> ขโมยของบ้างเป็นบางครั้งกิ๊กของบ้างของออฟฟิศบ้างอะไรบ้างเป็นบางครั้งนานๆทีอะไรเงี้ย ลูกงอแงก็โกหกบ้างเป็นบางครั้งเป็นบ่อยๆบ่อยๆทำอย่างเงี้ยบ่อยๆทุกวันทุกวันเนืองๆสัก10 ปี20 ปีคุณว่ามันติดเป็นอาจินกรรมไหม ติดเป็นสันดานเลยนะ ทีเนี้ยคำถามคือพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าทำสิ่งนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะสะสมเป็นนิสัย เป็นสันดานนอนเนื่องสันดานเนี่ยไม่ได้เป็นคำหยาบนะสันดานเนี่ยเป็นภาษาบาลีเลยนะ มันเป็นอุปนิสัยเดิมของเราที่แบบติดอยู่แบบนานแสนนาน คำถามคือเราจะแก้การโกหกของเราบ่อยๆหรือการเลิกกินเหล้าเลยอะสมมติผมท้านะคนกินเหล้าจนทุกวันเนี้ยคุณกินมา10 ปี20 ปีอะให้คุณเลิกกินวันนี้ทันทีคุณจะเลิกได้ปะ ใช่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะมันไม่ได้ง่าย ทีนี้คำถามคือคนดีในยุคปัจจุบันเนี้ยก็ยังกินเหล้าอยู่ ก็ฉันก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะนู่นนั่นนี่ใครนะใช่ครับนั่นคือมาตรฐานของคุณครับแต่มันไม่ใช่มาตรฐานของที่เป็นมนุษย์คนปกติศีลแปลว่าคนปกติ การกินเหล้ามันไม่ใช่คนปกตินะ เพราะการกินเหล้าแม้เพียงหนึ่งแก้วผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่กินเหล้าแค่แก้วเดียวแล้วแก้วไม่ได้เต็มเลยนะกินเบียร์ด้วยนะไม่ได้เหล้าด้วยนะเบียร์แค่แบบนิดเดียวเองอะไปเที่ยวด้วยกัน ตอนสมัยผมก็เป็นหิวๆอะ <laughs> กินเหล้าแค่แบบแค่ครึ่งแก้วนิดเดียวเองอะขับมอไซค์แล้วชนเกิดอุบัติเหตุอะ แค่ขับกลับอะ ตอนเรียนมหาลัยเนี่ย เกิดอุบัติเหตุคุณว่าแม้เหล้าแค่เพียงนิดเดียวอะแค่อึกเดียวอะศีลก็ขาดแล้วนะครับทำให้ขาดสติแม้ต่อให้สติคุณยังแข็งแรงคุณบอกว่าคุณมีสติอยู่แต่สตินั้นก็อ่อนครับ โอเคไหม เห็นไหมมาตรฐานมันไม่เหมือนกันมาตรฐานพระพุทธเจ้ากับมาตรฐานของคุณคุณบอกว่าเอ๊ะฉันก็เป็นคนดีอ่ะ คนดีมาตรฐานไหน <laughs> นึกออกไหมโอเคคุณอาจจะเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในกรอบของศีลห้าที่เป็นศีลบริบูรณ์นะครับ มันก็ยากที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยอยู่ในกุศลอยู่เนืองๆคุณต้องเข้าใจคำนี้นะครับมนุษย์ที่ดีที่จะมีความสุขได้เนี่ยจะต้องเป็นมนุษย์ที่เข้าใจคำว่า สงบเย็น มนุษย์ที่อยู่นอกเหนือกรอบศีลห้าไปอ่ะมันจะหาคำว่าสงบเย็นได้ยาก คุณจะเข้าใจคำว่าเย็นน่ะ ไม่ค่อยได้ เย็นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเปิดแอร์เย็นๆพัดลมเย็นๆแล้วกูเย็นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เข้าใจป่ะมันต้องเป็นแบบ feel แบบ จิตใจมันไม่รุ่มร้อน จิตใจมันมีความมั่นคง จิตใจมันมีความผ่องแผ้วผ่องใสสว่างไสว อยู่เฉยๆอยู่กับใครมันก็ดูนุ่มนวลอ่อนโยน ดูอยู่ใกล้แล้วดูมีบารมีดูมีสง่า จิตดูหน้าแล้วมันดูผ่องใส ยิ้มแย้มแจ่มใสมันต้องเป็น feel นั้น อานิสงส์เนี่ยมันเป็นอานิสงส์ของศีลห้าครับคุณ เข้าใจปะ คนที่จิตใจมันไม่กระวนกระวายคือคนที่ไม่ได้ลักทรัพย์ของใครมา ถูกปะทำมาหากินด้วยสุจริตใช่ไหม คนพูดโกหกทุกวันอ่ะมันก็มีความ ต้องจำนะต้องจำว่ากูโกหกอะไรวะพอกูพูดไม่เหมือนเดิมอ่ะเอาแล้วนะ ถูกไหมกระวนกระวายนะ ใช่ป่ะถ้าเราพูดตรงอ่ะเราพูดแต่เนี่ยเราไม่ต้องโกหกแล้วเราไม่จำเป็นต้องจำด้วยเพราะเราพูดความจริงสัจจะจริงถูกป่ะ หรืออ่ะเอาง่ายๆคนเจ้าชู้อ่ะผมถามคนเจ้าชู้นะไอ้พวกที่ฟังแล้วเจ้าชู้อ่ะคุณลองนึกภาพนะมีเมียสัก2คนอ่ะสมมตินะมีคนคุยสัก5คนนะลองดูเด็สมมติยังไม่มีเมียเลยลองดูสัก5คนคุยผู้หญิงสัก5คนอ่ะคุณจะกระวนกระวายมากเลยนะคุณต้องจำว่าไดอะล็อกเนี้ยกูคุยกับใครอยู่วะ คนนี้น้องชมพู่คนนี้น้องพลอยคนนี้น้องลิซ่าอะไรเงี้ยแม่งคุยสารพัดคนเลยอ่ะ แล้วต้องจำไดอะล็อกทีเนี้ยความเครียดมานะฮะ หน้าตาแบบขุ่นมัวมาเห็นไหม อานิสงส์ของศีลถ้าเราแค่เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอ่ะ นึกออกไหมเราก็ไม่ต้องไปโกหกใครถูกป่ะโอเค แน่นอนการคุยอ่ะหลายคนอ่ะมันอาจจะยังไม่ผิดศีลครับแต่มันเป็นมโนกรรมที่มีโอกาสที่ทำให้คุณผิดศีลได้ เข้าใจฟิลว่าคือแปลว่าพฤติกรรมคุณยังไม่ผิดหรอกแต่แนวโน้มอ่ะความลาดเอียงเทเอียงอ่ะมันทำให้คุณผิดได้ นึกออกมาสมมติคุณเป็นคนที่แบบ คิดว่าตัวเองไม่อยากกินเหล้าหรอกสมมตินะไม่ชอบกินเหล้าหรอกคุณบอกว่าก็ชีวิตนี้ก็ยังไม่เคยกินแต่คุณชอบไปปาร์ตี้บ่อยๆอ่ะ คุณว่ามันมีแนวโน้มที่ทำให้คุณต้องกินสักวันปะ นิดๆหน่อยๆแม่งต้องมีแหละ ถูกปะ คุณคือสภาพแวดล้อมมันมีผลนะคุณมันยั่วยุนะ สภาพแวดล้อมคุณชอบแบบปาร์ตี้คุณชอบไปอะไรแต่คุณบอกคุณไม่นั่งกินน้ำเปล่ามันเป็นไปปะ เป็นไปไม่ได้ เห็นไหมความลาดเอียงเทเอียงมันมีแนวโน้มที่ทำให้เราผิดศีลอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ศีลเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานของความดีเลยศีลเนี่ยเป็นจริยธรรมแบบเบื้องต้นเลย บางศาสนาอาจจะไม่ได้สอนเรื่องศีลด้วยซ้ำไปแต่ว่าศีลเนี่ยเป็นเหมือนบาสเป็นฐานเป็นเหมือนพีระมิดอะถ้าเป็นพีระมิดใหญ่ๆที่อยากจะพัฒนาจิตใจตัวเองเนี่ย ผมว่าการครองศีลไว้อะเป็นเรื่องที่ อัศจรรย์นะลองดูไหมลองท้าดูไหม อานิสงส์ของทานเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยการันตีเท่าไหร่เพราะว่าอานิสงส์ของทานเนี่ยมันน้อย ให้100 ครั้งนี่กว่าจะได้ผลเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเป็นแบบ2 ปีปีนึงเนี่ยผมว่าต่ำๆนะที่มันให้ผลนะ6 เดือนปีนึงเนี่ยแต่ผมท้าเลยนะคุณรักษาศีลสักเดือนนึงลองดูคุณได้เห็นผลเลยคุณจะมีความสุขขึ้นทันทีเลย จิตใจคุณจะเป็นมนุษย์เทโวขึ้นมาทันทีเลยอะ เทวดาเทโวเลยอะจิตใจมันดูผ่องแผ้วผ่องใสเทวดาเข้าใกล้ นึกออกไหมมนุษย์เนี่ยเป็นร่างกายที่มีความเหม็น กินสัตว์กินอะไรเข้าไปเยอะแยะมีความเหม็นมากๆแต่เราเนี่ยมีสองกายมีกายเนื้อ กับกายละเอียด ถูกไหมต้องยอมรับว่ามนุษย์มีจิตใจกับมีร่างกาย ถูกไหมเราคิดดีทำดีได้ถูกไหมเรามีจิตใจที่แบบผ่องแผ้วได้ถ้ามนุษย์คนไหนเนี่ยรักษาศีลได้ดีบริบูรณ์ดี เทวดาเข้าใกล้นะฮะ เทวดามาช่วยเหลือได้นะฮะ แบบระลึกถึงเทวดาคุณเคยไหมระลึกถึงเทวดาแบบบางฝรั่งเขาใช้คำว่าโกดอะ ระลึกถึงเทวดาแบบบางทีไปห้าง อุ๊ยอยาก ได้ที่จอดจังเลยวันนี้เพิ่งไปทำบุญมาด้วยเดี๋ยวอุทิศบุญให้เจ้าที่แม่งได้ที่จอดเลยนะโคตรน่าอัศจรรย์เลยอะ ผมเคยทำอย่างเงี้ยบ่อยนะ ตอนเช้าๆไปตักบาตรเช้าๆแบบไปเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยแม่งไม่มีที่จอดนึกออกไหมแล้วแม่งเสือกไปแบบบางทีไปวันศุกร์ไปวันเสาร์เงี้ยคนเยอะชิบหายเลยแล้วแบบไม่มีที่จอดเลยอะ ระลึกถึงแค่ตั้งจิตแล้วระลึกถึงอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะฮะ อยากได้ที่จอดจังเลยเทวดาเดี๋ยวอุทิศบุญให้เนี่ยเพิ่งไปทำบุญมา ถ้าได้ที่จอดนะเดี๋ยวอุทิศบุญให้เลยแป๊บเดียวแม่งได้ที่จอดเลย โคตรอัศจรรย์แม่งมีคนออกต่อหน้าเลยก็มี ถูกไหมหลายครั้งหลายคราวเป็นอย่างนั้นถูกไหมหรือว่างานบางงานเราอาจจะแบบ อันนี้เอามาเส้นคนฟังนิดนึง เผื่ออาจจะแบบมีจิตใจฮึกเหิมอยากจะฝึกการให้ทาน ฝึกอยากจะรักษาศีล เอามา motivate กันนิดนึง <laughs> แต่มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะฮะซึ่งเทวดาเนี่ยเขา ถ้าเกิดว่าเขาได้บุญจากเราเนี่ยนะฮะ เทวดาเป็นเหมือนผู้ใหญ่ครับเป็นเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คล้ายๆแบบ คล้ายๆเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราคล้ายๆเป็นปู่ย่าตายายของเราพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยตรัสว่าคนในโลกของเราเนี่ยไม่มีใครสักคนเลยที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนแปลว่าเราต้องเป็นญาติกันมาก่อนไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งเพราะเราเกิดมาแบบนับภพนับชาติไม่ถ้วนเลยหมาตัวนึงที่อยู่ข้างๆอาจจะเป็นพ่อแม่เราก็ได้หรืออาจจะเป็นแฟนเราในอดีตชาติก็ได้อาจจะเป็นสัก500ชาติที่แล้ว <laughs> อุปมาอุปไมยอย่างนั้นนะ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าพูดไว้ในพระสูตรหนึ่งเลยนะฮะท่านบอกว่า เวลาทำบุญเนี่ยต้องอุทิศให้เปรตด้วย แปลว่าอะไรครับพระเจ้าบอกว่าไม่มีเลยแม้แต่บุคคลเดียวที่ญาติจะไม่กลับไปเกิดเป็นเปรต เห็นไหม แปลว่าเราต้องแบบโหเวียนว่ายตายเกิดเยอะมาก และมีญาติเราที่ไปเกิดเป็นเปรตอยู่ถ้าเขาได้อานิสงส์ผลบุญนั้นน่ะ เขาจะสามารถเปลี่ยนภพภูมิกลับไปเกิดเป็นเทวดาได้หรือกลับมาเป็นมนุษย์ได้ เป็นการสร้างบุญเลยนะนี่ไม่ได้ใช้เงินเลยนะ ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลย เทวดาก็สามารถบอกได้เหมือนกันเทวดาบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่เราก็ได้ที่ท่านไปเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์เป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่ข้างบนแล้วอาจจะได้ยินคำขอของเรา แต่ถ้าเราไม่มีบุญนะฮะสมมติเราไม่มีศีลเลยอ่ะเราไม่มีบุญเลยอ่ะมันเหมือนบุญเนี่ยมันเปรียบเหมือนเงินเหมือนกันนะถ้าเราไม่มีตังค์เลยอ่ะ เราก็คงจะผ่านด่านขึ้นทางด่วนไม่ได้เหมือนกันเนาะใช่ป่ะบุญเหมือนกันถ้าเรามีบุญอ่ะ บอกเทวดาเหมือนเส้นๆไว้นิดนึงอ่ะก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะ ผ่านด่านนั้นไปได้เช่นผมยกตัวอย่างนะ มันมี ในพระไตรปิฎกนะครับมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันมีแบบ ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบชอบทำบุญ ก็ชาตินั้นทำบุญครั้งเดียวนี่ชอบแล้วนะ <laughs> ชอบทำบุญ ทำบุญอยู่ข้างครั้งเดียวทัพพีเดียว ระลึกถึงครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเอ้ยไหนก็ทำบุญแล้วอุทิศไว้ให้กับ นายนิรบาลไว้หน่อยก็คือแบบคนเฝ้ายมโลกอ่ะ อุทิศไปครั้งหนึ่ง ตายพอดีแบบตายจากชาตินั้นพอดี ทำบุญแค่ครั้งเดียวนั้นอ่ะไปเจอพญายม พญายมก็บอกว่าเธอเคยทำบุญอะไรมาบ้างอันนี้บอกผมไม่เคยทำบุญอะไรเลยครับนึกไม่ได้พญายมช่วยนะ ช่วยก่อนว่าเอ้ยเธอเคยทำบุญให้เรานี่เคยเธออุทิศบุญให้เราเธอจำไม่ได้หรอแค่ระลึกได้เท่านั้นครับอนุโมทนาเอาด้วยบุญนั้นนะฮะไปเกิดเป็นเทพบุตรเลยฮะ เห็นไหมมีบุญเหมือนมีตังค่าผ่านทางเหมือนกันนะ แปลว่าแบบนี่พูดมาปุ๊บเหมือนกับ สร้างความลาดเอียงเทเอียงให้พวกเรารักษาศีลกันนะครับถ้าเรารักษาศีลได้ผมว่าสุขภาพก็ดีจิตใจก็ดีแล้วก็เป็นพื้นฐานแห่งความดีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยความดีเนี่ย ถ้าเอามาตรฐานพระพุทธเจ้าศีลครับ <laughs> แต่ถ้าเอามาตรฐานปุถุชนแค่เป็นคนดีแต่อาจจะยังไม่ได้เป็นคนที่ประเสริฐเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากเป็นคนประเสริฐนะฮะ อาจจะต้องรักษาศีลไว้นะฮะศีลเนี่ยเป็นเหมือนการทำประกัน ชีวิตเหมือนกัน ที่ค่อนข้างการันตีได้ว่าแนวโน้มในชาติหน้าจะมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์เพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากชิบหายไม่ปวง ยากในระดับที่พระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมยว่าใบไม้ในกำมือของเราที่ท่านหยิบขึ้นมาเนี่ย ระหว่างใบไม้ที่อยู่ในมือของเรากับใบไม้ในป่าเนี่ยอะไรมากกว่ากัน ใบไม้เนี่ยมีอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เอง ใบไม้ในกำมือเนี่ยคือคนที่อยู่ในโลกเนี่ย จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แค่ในกำมือของเราแต่ใบไม้ในป่าเนี่ยมหาศาลเลยใช่ไหม นั่นคือคนที่เราเห็นกันทั้งหลายแหล่เนี่ยลองไปเดินพารากอนแล้วคนมองมากๆเนี่ย ลงนรกหมดนะฮะ ลงอบายภูมิหมดเลย เคยเห็นมดสักขวยหนึ่งไหมเห็นสักแบบดองหนึ่งไหมเห็นมดเห็นปลวกเห็นหมาสักฝูงหนึ่งเห็นอะไรเห็นนกสักฝูงหนึ่งเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม อบายภูมิหมดเลยนะฮะ เป็นทุกขติภูมิหมดเลยนะฮะเราอาจจะอยู่หนึ่งในนั้นถ้าเราไม่รักษาศีลห้าไว้ ศีลห้าเป็นเหมือนตัวการันตีเหมือนกันที่จิตใจมีตัวแนวโน้มแนวเอียงที่ทำให้เราเป็นสุคติภูมิได้บางคนบอกว่าโอ้คุณลิขิตอุ้ยเราไปแบบทำจิตใจให้ผ่องแผ้วตอนตายก็ได้เราก็เลยกลับไปเป็นมนุษย์มึงมั่นใจ คนที่มีสันดานแบบไหนมันมักจิตใจมันมักจะจำแบบนั้นนะจิตเนี่ยเป็นเหมือน memory ขนาดใหญ่ที่เขา save ทุกอย่าง ถ้าจิตใจของเราเนี่ยมีความขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาคุณคิดว่า สมมติใครที่ชอบแบบหงุดหงิดเมียอยู่ตลอดเวลาหงุดหงิดผัวอยู่ตลอดเวลาหงุดหงิดเพื่อนอยู่ตลอดเวลาหงุดหงิดเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอดเวลาเคยเป็นไหมมึงเป็นใช่ปะถ้ามึงเป็นบ่อยๆมึงดูได้เลยนั่นแหละจิตใจตอนมึงตายจะเป็นอย่างนั้นแหละ มึงลงนรกแน่นอน นึกออกป่ะเพราะจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มันจะเป็น feel นั้นแต่ถ้าเกิดแบบในชีวิตประจำวันเราเป็นคนที่มีความสุข คิดอะไรก็คิดแต่แบบอยากจะทำบุญอยากจะฟังธรรม อยากจะช่วยเหลือคน เห็นหมาแมวแล้วแบบมีกุศลที่ดีขึ้นในจิตใจ คิดดี การกระทำดีอยากจะช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยมันจะเป็น feel เนี้ย ถ้าแล้วจิตใจของคุณมีความใสสว่างอยู่ตลอดเวลาตอนคุณตายก็มีแนวโน้มแบบนั้นแหละฮะ หรือต่อให้คุณไปตกนรกนะ ต่อให้คุณแบบเชื่อคติพุทธแล้วคุณไปตกนรกนะ ก็มีคนที่คอยช่วยคุณเพราะจิตใจคุณดี โอเคไหมพระพุทธเจ้าถึงตรัสไงครับว่าขอให้เชื่อว่า ทำดีแล้วได้ดีแน่นอนทำชั่วแล้วได้ชั่วแน่นอน แม้ผลของความดีนั้นเนี่ยยังไม่ส่งผลเนี่ยแต่ความดีนั้นไม่หายไปไหนนะฮะ ความดีนั้นจะคอยส่งผลเมื่อคนดีเห็นว่าผลของความดีเนี่ยส่งผลคนดีถึงเห็นว่าผลของความดีนั้นนะมีอยู่จริง ความชั่วบางคนเนี่ยเห็นว่าโอ้ยคนคอร์รัปชันตั้งเยอะคนโกงบ้านโกงเมืองก็ต้องเยอะแต่มันยังได้ดีอยู่ถึงทุกวันนี้แน่นอนครับมันเป็นกุศลเก่าเขา มันเป็นบุญเก่าฮะ ที่เขาทำมา แต่แน่นอนครับเขาทำชั่วเขาได้รับความชั่วแน่นอนครับ โอเคป่ะ คุณไม่ต้องไปสาปแช่งเขาหรอกครับยังไงเขาได้ของเขาแน่นอน ต่อให้คุณไม่รู้เลยเขาทำชั่วยังไงเขาได้แน่นอนครับเขาได้ผลของกรรมนั้นแน่นอนคุณจะรู้ได้ไง ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เชื่อและศรัทธาในองค์ของความดีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสรู้นะครับขอให้เชื่อญาณสัพพัญญูที่พระพุทธองค์เนี่ยท่านได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในการบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เราเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมะที่ท่านแสดงอยู่ในปัจจุบันธรรมจักรของท่านเนี่ยยังแสดงอยู่นะฮะอย่าให้มันสูญเปล่าเลยพระพุทธองค์เนี่ยท่านบำเพ็ญเพียรมา20อสงไขยนะทุกคน นะ4อสงไขยเนี่ยเป็นช่วงที่แบบได้รับพยากรณ์มาแล้วโอ้โหมันนับ infinity ไม่ถ้วนเลยนะครับกว่าที่มนุษย์คนนึงจะไปเห็นแจ้งความจริงแล้วได้สิทธิบัตรเนี้ยเป็นเพียงผู้เดียวในโลกไปเนี้ย ในโลกเนี้ยมีแค่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวพระเจ้าชายสิทธัตถะของเราเนี่ย มีแค่ท่านคนเดียวที่ได้สิทธิบัตรเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ มีแค่ท่านคนเดียวและท่าน ประกาศอยู่ณปัจจุบันนี้แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามไม่ได้ยินไม่ได้ฟังในเรื่องนี้หรือว่าไม่น้อมเอียงมาปฏิบัติเลย ผมว่าอาจจะเสียชาติเกิดอยู่เหมือนกันนะ อาจจะมีความแบบไม่ มันเหมือนกับเกิดมาแล้วเหมือนไร้แก่นสารเหมือนกันชีวิตมันค่อนข้างไร้แก่นสารเหมือนกันนะคุณอาจจะแบบเป็นคนรวย แล้วก็ทำมาหากินมีลูกมีเมีย มีวัตถุมากมายรายล้อมคุณอาจจะแบบหาสันติในชีวิตไม่เจอก็ได้นะแต่ถ้าคุณอยากรู้สึกว่าจิตใจมันอิ่มเอมรู้สึกเต็มเกิดมาเพื่ออะไรสักอย่างนึงอ่ะคุณลองศึกษาธรรมะดูอาจจะค่อยๆแบบฝึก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 ไปเรื่อยๆคุณจะเห็นทางว่าเฮ้ยคำว่าสันติมันมีอยู่จริงนะความสงบสุขมันมีอยู่จริงๆนะเฮ้ยมันเหนือความมีอยู่ความมีตังความร่ำรวยความมีชื่อเสียง การที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแม่งอาจจะเป็นความสุขชนิดหนึ่งที่เราอ่ะทุกคนอาจจะแบบวิ่งหากันอยู่ก็ได้ ยิ่งวิ่งอาจจะยิ่งไม่เจอแต่ถ้ายิ่งสงบนิ่ง แล้วเข้าใจ พุทธะเนี่ย เข้าใจธรรมะเนี่ย อาจจะเจอความสุขในชีวิตเลยก็ได้นะครับ episode นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในรายการด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมลิขิตประกายสกลครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกัน episode หน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ